ใช้ปลาเกลือนะครับ ใส่หมวกถุงนะครับผม สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ 6 เดือนเมษายนนะครับ วันนี้ มีโอกาสพามาตกปลายัง หมายคลองธรรมชาตินะครับ หมายคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิสมุทรปราการนะครับ เป็นหมายมหาชนนะครับ นักตกปลา วันเสาร์วันอาทิตย์ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ มีทั้งแหทั้งข่าย เต็มสูบนะครับคลองส่งน้ำก็จะเป็นหมายที่นักตกปลาหรือว่าคนมาหาปลาเยอะที่สุดครับผม สำหรับหมายนี้ก็ที่จอดรถสะดวกสบายนะครับ ถ้าเกิดใครจะพา ภรรยาหรือว่าลูกมาก็ให้ตกอยู่ฝั่งปั๊มบางจากครับ สภาพหมายนะครับ ผมจะลงอยู่ฝั่งตรงข้ามกับ ปั๊มบางจากนะครับ หรือว่าหอพักกิตินครนะครับ อาศัยเข้าห้องน้ำปั๊มได้ครับฝั่งนั้นครับผม ฝั่งนั้นจะเป็นขาออกไป เส้นบางนานะครับ ผมจะอยู่ฝั่งวิ่งออกเส้นสุขุมวิทนะครับ ประมาณนี้ครับผม ก็จะลงเบ็ดทั้งหมด 5 คันนะครับ ก็คันที่ใช้นะครับจะเป็นคันสปาร์ตัน โคนขาวนะครับ คัน 8 ฟุตนะครับ รอกหมาป่าโกริล่าเบอร์ 3,000 ครับผม สายเอ็นยังจะ สายเอ็นนะครับ ก็เป็นไทลีน 12 ปอนด์เหมือนเดิมครับผม ตะกั่ว 20 กรัมครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ คัน 8 ฟุตครับผม บริเวณรอบๆหมายนะครับ ก็จะมี จะนั่งอยู่ประมาณนี้ครับผม ยืน นั่งได้ครับผม ก็ขยะค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ขยะนี่ครับผมขยะนี้เดี๋ยวผมจะเคลียร์ให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเผาให้หมดเกลี้ยงเลยนะครับ แถวนี้ ก็รถลงมาจอดข้างล่างได้นะครับ จุดนี้ ขยะไว้เคลียร์ให้ทีหลังนะครับ นี่ครับ รถไม่ได้จอดบนถนน ครับลงมาจอดด้านล่างเลยครับผม ประมาณ ก็จะใช้เป็น นวลนิ่มผลไม้รวมสูตร2ครับ ที่ผมแต่งลงคลิปไปนะครับ ผม ใช้อยู่ประมาณ ไม่ถึง5 ขีดประมาณ 3-4 ขีดครับผม เพราะว่าส่วนหนึ่งผมใส่ไปกับขนมปังนะครับผม ก็จะใช้ลำนะครับ ผมใช้ไม่เยอะอันนี้2 กิโลนะ แต่ใช้ประมาณ1 กิโลพอครับผม ครึ่งหนึ่งนะครับ เป็นรำข้าวหอมมะลินะครับ อันนี้คือขนมปังนะครับ เป็น ซื้อมาแล้วผม ผสม ตัวแต่งไปประมาณเท่านี้นะครับใส่ไปเพื่อไม่ให้ขนมปังมันเปรี้ยวนะครับ มันจะเก็บรักษาขนมปังได้อายุยาวนานขึ้น อายุขนมปังจะ ยาวนานขึ้นนะครับ มันก็จะกลมกลืนกับกลิ่นเหยื่อของเราเลยครับผม สำหรับวิธีแต่งเหยื่อเดี๋ยวผมจะอยู่ตรงคอมเมนต์นะครับ และวิธีทำลวดนิ่มสูตร2ขนมปังนะครับใส่ไปสัก5 ขีดครับผม นี่ก็เหลือ ขนมปังเราจะเปลี่ยนเป็นกลิ่นหอมเลยนะครับ เก็บไว้ใช้ต่อครับผมยางครับ หรือจะเอา ผสมหมดเลยก็ได้นะครับเอาลำเป็น2 กิโลเลยครับผม ผสมหมดเลยนะครับ เพิ่มเป็น2 กิโลเลย เหลือก็ไว้ตกวันอาทิตย์ครับผม คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ นี่ครับผมทีเด็ดของเรานะครับ ก็ตัวนี้จะ ใช้ได้ทั้งหมายธรรมชาติเป็นบ่อก็ได้นะครับเป็นเขื่อนเป็นอ่างตัวนี้จะใช้ได้หมดนะครับ มันจะไป กลิ่นเหยื่อของเรามันจะพอดีเลยนะครับ กลิ่นเหยื่อที่กลิ่นแรงๆก็จะหายไปแบบเป็นกลิ่น แบบหอมนวลเลยนะครับ โอเคครับผม ใส่หมกผงเลยครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะไปเอาถังมาแบ่งผสมน้ำตกทีละนิด ผสมหมดเสียดายครับผม จะผสมใส่ถังเล็กนะครับผสมน้ำทีละนิดเอาครับผม สูตรนี้จะผสมกะทิก็ได้นะครับหรือว่าผสมน้ำเปล่าที่หมายธรรมชาติเราก็ได้เช่นกันครับผม สามารถเพิ่มพวกหัวอาหารปลากินพืชก็ได้นะครับ หรือว่าพวกกากมะพร้าวได้หมดนะครับ อันนี้เราแค่เอาแบบประหยัดเลยครับผม เพราะว่าคลองส่งน้ำเป็นคลองที่น้ำใสนะครับ น้ำจะใสมากแล้วก็ ไม่มีพวกกากมะพร้าวปลาก็มองเห็นเหยื่อของเรานะครับ เพราะว่ามันเหยื่อของเราจะมีประกายน้ำมันออกมาอยู่แล้วจากที่เราแต่งเหยื่อ ใน ถุงนี้นะครับ ก็เลยไม่จำเป็นต้องใส่กากมะพร้าวถ้าใส่ก็ใส่ได้ครับผม นี่ครับปลาตัวแรกของเราครับผมครับเป็น ปลานิลนะครับ ไซส์ประมาณ4 นิ้วกว่าๆครับผม จะเกี่ยวทั้งเม็ดโฟมและก็มันหมูน้ำแดงนะครับ สำหรับมันหมูน้ำแดงจะมีลิงก์วิธีทำอยู่ตรงคอมเมนต์แรกนะครับ กับสูตรเหยื่อครับผม เพราะว่าปลาเล็กมันเยอะครับผมเม็ดโฟมมันค่อนข้างที่จะปลาเล็กกินเร็วนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนบ่อย ถ้าเป็นมันหมูก็ได้ทั้งวันนะครับ ถ้าเกิดไม่หลุดครับผม สวยอยู่นะครับ พอได้ทำปลาเค็มครับผมใส่นี้ นี่ผม คันลองนะครับปลากำลังเข้าเหยื่อของเรานะครับ ตัวนี้เป็นมันหมูน้ำแดงนะครับ กินแล้วครับ นี่ครับผม เพราะว่าเวลาปลาเข้าเหยื่อเราแล้ว ผมก็จะนวดให้เหยื่อมันเป็น ให้มัน นี่ครับ เป็นนิ่มไปเลยนะครับ แบบนี้ครับผม ปลาจะได้ไม่ออกจากเหยื่อของเรานะครับ ไปเพิ่มน้ำแล้วก็นวดนวดนวดให้เป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้ครับผม แบบนี้มันจะกินดีกว่าปกตินะครับ กินเหยื่อของเราใช้ได้นะครับสำหรับไหมธรรมชาติมันก็ กับเหยื่อสูตรของเราพวกเกี่ยวกับผลไม้แบบนี้ปลามันกินแน่นอนครับผม แต่ไปตกบ่อเราก็ต้องปรับใช้พวก เพิ่มเป็นหัวอาหารนะครับนี่ปลาก็กินอีกแล้วนะครับ เราจะคัดไซส์เอานะครับปลาถือว่ากินจัดอยู่นะครับ แต่ไซส์เล็กมันเยอะครับผม คัดเอาแต่ตัว4 นิ้วขึ้นนะครับ ถึงจะเอา ไปตากแห้งกับ ไปฝาก แม่ที่สกลนะครับ แม่ก็ชอบกินปลานิลนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้วันอาทิตย์ก็ต้องไปทริปเหมาครับ เพื่อไปหาปลาเอาไปฝากญาติๆแถวสกลนครนะครับ แถวบางพลีพัฒนานะครับ วันอาทิตย์ทริปนาปลายครับผม ชม วันนี้แดดไม่ค่อยออกนะครับ รู้สึกว่ามืดครึ้ม ดูพยากรณ์อากาศเป็นวันอาทิตย์พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้พายุจะเข้าครับผม วันนี้ก็เริ่มจะมืดครึ้มแล้ว แต่ปลาก็ยังกินเรื่อยๆครับผม นี่ครับผม เป็นปลาทู ลูกกับแม่นะครับ มาแล้วครับผม ใส่ประมาณนี้ครับผม นี่ครับผม มาเป็นปลาทูเลยนะครับ ฝ่ามือบางมิดนะครับ สำหรับใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจช่องน้าทีม Channel ด้วยนะครับสำหรับเหยื่อสูตรนี้ของเราก็เป็นสูตรนวลนิ่มผลไม้รวมสูตร2ครับที่ผมแต่งลงคลิปไปนะครับ อยู่ตรงคอมเมนต์แรกครับผมก็ไปดูผลงานรวมพร้อมๆกันเลยครับผม ผลงานที่ได้วันนี้นะครับ ก็ ถือว่าเยอะพอสมควรครับผมไซส์ปลาเกลือนะครับ นี่ผมไซส์ปลาก็ไซส์4 นิ้ว ไซส์ประมาณนี้นะ ขยะเราได้เคลียร์หมดแล้วนะ พื้นที่ตกปลาเราจะสะอาดนะครับ ขยะคือเรา เคลียร์เผาหมดแล้วนะครับ ฝากเรื่องขยะนิดนึงครับผม ก็สำหรับคลิปวันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่6เดือนเมษายนนะครับวันนี้ สำหรับหมายคลองส่งน้ำเป็นหมายคลองธรรมชาตินะครับปลา ส่วนมากหลักๆปลานิลตะเพียนนะครับแต่วันนี้รู้สึกว่าเราจะได้แต่ปลานิลนะครับได้ปลาตะเพียนแค่ตัวเดียวนะครับ ก็คัดแล้วคัดอีก ก็คัดแล้วคัดอีกก็ได้ปลาประมาณนี้นะครับก็ได้หลายกิโลอยู่ครับพอได้ทำปลาเค็มกลับบ้านต่างจังหวัดครับผม สำหรับใครจะมาหมายนี้ก็ขอความร่วมมือ รักษาความสะอาดนิดนึงครับผมขยะเอามาได้เราก็ต้องเอากลับได้ไม่เอากลับเราก็เผาครับผม เผาก็ระวังอากาศมันร้อนเดี๋ยวไฟมันจะลุกลามนะครับก็ต้องเฝ้าด้วยครับผม พิกัดแผนที่และสูตรเหยื่อจะอยู่ตรงคอมเมนต์แรกนะครับสำหรับใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจช่องน้าทีม Channel ด้วยนะครับ เวลาหมดหมดเวลาพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ